สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
เขียนแม่งไฟบ่ทวงไปได้
กระเป๋าผ้าใบแล้วเว้ย
<laughs> ว่าคำเอลลิกจิกแท
เอาแล้วทุกคนเกิดเหตุไม่คาดคิด
้
มาบอกเขา
ไป
กระเทยลืมกระเป๋าไว้บนเต็นท์
เอาอัน บอกเขาเอา บอกเขาเอาเต้นขึ้น
แม่เกาแต่ผ้าใบเฮ้ย
ฮะ เกิดเหตุไม่คาดคิดกระเทยลืมกระเป๋าไว้บนเต็นท์
เออ เอาให้เล่าทำแม่
บอกเขาเอาเต้นขึ้นกระเป๋าของมาเอาลงบัตร
แม่ จะเอาลง
ที่เหลือ
แม่จะเจ้าจังไหน
ต้อยเอาคือเอาขายเขียน
โอ้ยตายต่อยเอาละโอ้ยต่อยเอาละมันลาเท่า
แม่เพิ่นว่าเจ้าเฒ่าแม่ไปเก็บแล้วว่าเจ้าเฒ่าเขาเลยว่าจักแม่นเลยแม่
เดี๋ยวกูบอกวิธีเอา
ใครยี่นะ
สูเคยเอาห้างนิ่มบ่
เออยังไง
จูดไฟ ได้ยินบ่
ยกเต้นแบบนะ
เขียนแม่งข่อยมาเดียว
แม่ดวมเจ้าเคยเอาห้างนิ่มบ่
เขียนแม่น้ำหากระเป๋าของว่ากระเป๋าของอยู่ใส่
จูดไฟแล้ว
ไฟจุด
จับเสาจับ
เฮ้ยเนาะ
เสาจับเสาไอ้เนี่ย
แม่ดมแม่
จับเสาจังได
บ่ลูกเอาอัน
ว่าเอาเอาห้างนิ่มแหมจูดไฟมันก็ลงดอก
ซอยศาสตร์เนี่ย
เอาลงได้ไหมตอนนี้
อีเหมย
ก่อนที่มาลงคุณเอาหอยใส่
เอาไฟไหมคือ
ต่อยแล้วตอนนี้เขาต่อยแล้วทำการชุแล้วตัวนี้ชุแล้ว
แก้วไฟ
ตัวออกข้างซ้าย
เอาแล้วตอนนี้จะได้หรือไม่ได้อ้าวไม่ได้ได้แล้วครั้งนึง
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครั้งหนึ่งเอาละแนวกอล่ะ
ตกมันตกกันแม่
โอ้ มันมีสมองค่ะ
เพราะว่ากระเป๋าลงแล้วกอมันก็สิเบากอลงมาได้
เออ โอ้ยเก่งมากเลย
เนี่ยก็ได้จูดไฟ
เกิดเหตุกระเทยลืมกระเป๋าไว้บนเต็นท์
แก้ไม่ได้จุดไฟคือเออวะ
เกิดเหตุ กระเทยลืมกระเป๋าไว้บนเต็นท์ตอนนี้ทุกคนได้แล้วนะคะทุกคน
เออเออเออ
ไม่ยังก่อน
อีโก้ข่อยว่าอีโก้มึงเป็นยังโก้ฮะ
เออ
อีกองเป็นกระเทยสิเป็นผู้ชาย
มันจะไหน มันมาแล้วเหนียวข่อยแล้วกระเป๋าข่อยขาย
เบิร์ดเสียงอีแต่เสียงเดียว
ข่อยว่าอีโก้แม่อีโก้มันเห็นบอดี้นี่เห็นว่ามันกัดอยู่นี่มันกัดอยู่นี่โก้ นี่มึงนี่ข่อยว่ามันแม่อีกระเทยหน่อยนี่แหละ
ห้ามกับกระเทยสองห้ามกับกระเทยกันมาเฮ้ามันบ่
เออ
มึงว่ากูเป็นไผ่
เออนั่น
งากระเทย
ข่อยว่าอีโก้แม่
บ่แม่นทวดกระเทย
ฮะ
ทวดกระเทย เอออุ๊ยเออบ่
ไม่ให้โดมนะว่าเป็นกระเทยตะบันหราเด้
แม่หยังค่ะ
อนุสาวรีย์ฟอสซิลกระเทย
เราเป็นคน
เป็นโบราณสถานวัตถุกระเทย
หาแจ้งหาลูกเดี๋ยวเขาจะแสดงแล้ว
อุ้ยกันสิว่านั่นเด้อนี่แฮงเฒ่าคักนี่
นี่แม่โดมกับผู้เอก
เราบ่ได้เป็นกระเทยได้หรอคะ บ่ได้เป็นกระเทยได้หรอ
เป็นหยังกัน
ไม่ใช่หลอดเราเป็นกี
ก็เด็ก
มึงปาก
เดี๋ยวพอ ป้าดโถ ขึ้นฮอดสันติ
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดนี่ล่ะ
บ่ได้แนว
ติ
จังซี่จะได้
อือ
คุยกันอยู่ในแชทว่ามันยังอยู่พุ่นอยู่ <laughs> ก็คือขนาดนี้
อำกันไหม
เออ
มานำทางอำกัน
โอ้ แซดแซดแซดนำกันอยู่พุ่นอยู่หนึ่งว่าแต่แม่นบ่ยัง
ว่ามันอยู่พุ่นว่ามันอยู่ห้องสองนะ
โอ้ติ
อร่อยแล้ว
ไปได้จ้าเล่นซ้ายมื้อนี้ล่ะชัยภูมิพุ่นน่ะ
จะได้ค่อย นั่งรถคันเดียวกันบ่เห็นเลยไหม
คนมาปลอดฝนนะคะ
เอาน้ำไปบอกเพิ่นพร้อมเด้
เนี่ยพ่อใหญ่หลอด
เจ้
ฝากน้ำมาให้เด้อ
กลับมาแล้วพี่น้องผู้ใดถามหาพ่อใหญ่หลอดมื้อนี้ปลอดฝนเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่หลอด
นี่ดิ
ปลอดฝน
มา
ครับ
น้ำอยู่นี่เด้อ
ปลอดฝน
จ้า
นี่ได้พอไปอยู่ผุนลืมลูกลืมหลานยัง
ปลอดฟ้าปลอดฝน บ่หลีขึ้นฮอด
มีเมียจากคนไปผุนได้เมียเพิ่มจากคน
ขึ้นฮอดแทบใจจะขาดร้อนๆ
โอ้
อีห่านี่ก็จะเป็นเหตุความเหตุว่าเขาเจ้าแตกแยกกันเนาะ
เอาข่อยถนัดนอนเล็ก
เอา
ว่า
สร้าง
เป็น
ได้แยกจังไร
ความเร้าฉานเนาะ
เป็นจะได้แม่
บ่ได้
เป็นหยัง
อยู่หันอยู่ดีหลายแล้ว
อ๋อ มึงก็ไปหูน้ำเล่า
บ่ฮู้จังไร เฮาว่าพอ
ตื่มหมอตื่มเกี่ยวเลย
มันพอผงพอว่างแล้วล่ะ
บ่
มาอีกแล้วอีสม
ติสมหยัง
อีสม สมฤดีประมาณนี้ล่ะ
สมควร <laughs> มึงน่ะสมควร
อันนี้ก็บ่เถียงพอเขายังจักเม็ดเขาบอกว่าหัวยิ้มสันแขวแหงว่าซั่น
บ่ ม่วนตั่ว ว่าแต่เขาได้ว่าม่วนอย่างเดียว
เนี่ยพ่อจะไปขุนจะบ่ขึ้นหอนมุกข่อยตีพ่อข่อยขึ้นหอดเจ้าหลายๆกาแฟข่อยก็บ่ได้กินพ่อเอ้ยพ่อกาแฟ
เสียง
เออจะเอามานำบ่พอ
ข่อยโอ้ยอย่าไปมาก
โอ้ยไก่ขาดอีปอบมึงเอ้ย
อันเมาอยู่นี่จะกินกาแฟแมันบ่
แม่นแล้ว
จะเอาน้ำมาต้มลูกไป
จบ
นกแก้ว ออกนี่
ไปลูกไป ไปเอาน้ำมาต้ม
อีกลูก
ไปเอาน้ำมา
เอาไม่ลืมบอก ความรุนแรง
น้องว่ามีหมองหายใจ
โอ้ย
ช่วยด้วยคนแก่รังแก
คือว่าดีจ้ะ
เอาอีหลี
ก่อนมันเลยมียังไง
เวลาเจ็บคอหนาหนาวมันนี่ขึ้นหอดเจ้าโหลด
กาแฟอยู่นี่
คน
พอ
กาแฟอยู่นี่เหลือแต่สิเปิดร้าน
แก่ คนแก่รุมสกรรม
เปิดร้านเลยพอข่อยขายซอยเด้อเจ้าไรสดมากข่อยจะขาย
เอ อๆๆ
สิมากินน้ำบูตะข้าวน่ะ
ซอยเจ้า
เหลือแต่สิเปิดร้านปัญหา
ข่อยจะขายเหมาเลย
หมู่หนูสิโฆษณาให้ดอกพ่อ
ตอนนี้คือพอมีน้ำต้มเลยนี่
แม่นข่อยจะตั้งไล่สดขายกาแฟซอยเจ้าเลยหลอด
รู้แล้วรู้แล้วอยู่ตาเลย
เออ
คาเฟ่
หลอนครับพี่
หลอด <laughs>
พอ
กาแฟ
ตั้งเลยข่อยสิไล่สดซอยเจ้าดอกให้เขาเหมา
เนี่ย เนี่ยกระติกเอาเนี่ยกระติก
เลิศเลิศมื้อหลังข่อยสิซื้อมาม่ามา
เอาหน้ามาเอาหน้ามา
เฮาบ่อึดกาแฟกิน
ให้ขาย
เออ
เด้
ข่อยสิ
บ่ต้องถามหาเลยบัดนี้
คันเลาอยู่น่ะ
แล้วข่อยสิซื้อมาม่ามาขายดอกแต่ว่า
อีหลี
เขาหาแชร์กันหาสิบคูณหาสิบ
เออ
50คูณ50
<laughs> 50คูณ 50
50 50 อีหยัง ค่ากาแฟ
โอ้ย
ต้องได้ขอซื้อเลขไลน์ขอสับสน
โอ้ย
นั่นเห็นว่าแล้วมีกาแฟ
ว่า
<laughs>
นี่
อุ๊ยนั่นเห็นบ่โอ๊ยพุ่นน่ะ
ฮะ
มาแล้วตอนนี้กาแฟมาแล้วทุกคน
เว้ ย
สนับสนุนช่วยกันหลอดคาเฟ่กำลังจะเปิดร้านแล้วตอนนี้นะทุกคนนะ
ทางร้านก็ได้ตัวนี้
<laughs> มาเป็นตาบ่
ตลอดมาพี่ว่าวันตีนมิตรตีนกูดิมึงจะเอาปะ
ตรงนี้โอตีนเนาะ
ขายแก้วละ10 บาทผู้ได้เส้นขายแก้วละ 20
เจ้าฟ้าท่าเจ้าฟ้าลงหน่อยนึงมันสิรุนแรงบัดนี้
มาแล้วมาแล้วกาแฟ
<laughs> อีหลีคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
อุ้ยพอคนคิว
อดเอาอดเอาอีก3นาที
พอเดี๋ยวไปหาน้ำมาให้
ใจเย็นๆ
ส่วนทั้งคนเปียกว่าส่วนทั้งคนนอก
ใส่เอามาโฆษณาอีกพอเร็วๆมันสิครบตาม
นี่พี่น้อง
มีหยังมาโฆษณาอีกพ่อ
กาต้มน้ำไรยี่ห้อ
<laughs>
กาต้มน้ำไรยี่ห้อค่ะพี่น้องคะ
เออ
พร้อมแล้วตอนนี้
อันนี้แม่กาแฟ
โอ้ คุณอ่ะ
เบียร์เบียร์
โอ้ยเห็นหมองแล้วว่าที่นี่
เบียร์เบียร์
เบียร์
มันกาแฟแล้วนี่
เออ
โอ้ ขวดกาแฟเลย
เล่นระเบิดซะสู
นะ
เล่นระเบิดซะยะตะทุก
โอ้ยให้ตลกเขาเล่นเนี่ยเอาสองหัวกันก่อนกันเลย
เอาตู้ข่อยซื้อนางเอกแถมตลกแหม เจ้าเฮ็ดบ่ได้คือตู้ข่อยเด้
พวกไฟ เป็นนางเอกได้นิดหน่อยนะยายปกติแล้วนะ
เออนอกนั้นตู้ข่อยเป็นตลก
โอ้ยมันสิขาดด้วยบอกไว้เอ้ย
กระขามันแล้ว
ยังอีกข้างหลัง
กูบอกว่าจะมาเปิดกูกูอยาก
กวาดมันโหลด
มาแล้วมาแล้ว
ตลกตลก
กูจะไปลองเรียกปะพี่ล่า
ร้องให้หลัง
มึงเอาตีนมาทางกู
แกเลี้ยว
ว่าเป็นไปไม่ได้
ขอ เป็นแบบนี้
มึงไปจัดการดู
นี่ละที่ข่อยก็แม่แก้มเรา
<chuckles>
ตั้งกาแฟ
ค่อย
เออๆๆ
เขาบ่ต้องย่างใกล้หรอแม่เขาย่าง
ผู้ใดจะลงมืออาชีพ
นี่ละมันนี่ละ
โอ้ย
เออๆ
กาแฟฟ้า คิดหอนนั่นนี่ละมองน้ำส่วนพ่อยันหลอด
มันรับน้ำหนักอยู่เลย
อีหลี
มองกี่รอด
ข่อยคิดหอนมูเจ้าจนพ่อข่อยจมหา
<chuckles>
ข่อยอยากกินกาแฟ
ยังไง
เขาลังหันมาปกตินี่มันนั่งกินในพ่อ
แม่น
มากินกาแฟเนาะ
จะได้กินอะไร
เราซื้อไว้หลายอีหลีเด้
อันละเทีย อันละเทียได้ส่งให้ลูกสาวคนนี้
เออ
พอแล้ว
คุณละ
มันก็
ลูกสาวยากไร
เราซื้อไว้หลายอีหลีเด้เราเอาไว้เพื่อแม่
จะว่าเป็นพ่อรึจะว่าเป็นแนวใด
เวลา
ลูกสาวยากหลายเลยส่งให้กินเอา
ลูกก็ พ่อ ลูกก็อัปปี
ลูกเอาพี่เอาพี่
เรียกมาจากตัดนะลูก
เอ้ย
ใส่พอได้จังไหน
ไว้เอ้ย
ส่งไปได้บ่มันนะ
พอ
บ่ <chuckles>
พ่อก็ส่งให้ได้บัดนี้
เออ
แต่ว่าย่ำใส่มันก็ใส่อยู่
พอส่งไปทาแน่
อืม
ที่ไหลเห็นมาไล่พ่อแน่มันก็เห็นให้อยู่
<chuckles>
อืมอืมอืม
ผู้ใดอะ
แต่ มันก็ใส่ง่ายอยู่มันก็มีดีของมันอยู่
ใส่งานอยู่บางเทื่อก็ว่าบ่เฮ็ดบ่เป็นดอก
คือซื่อๆนี่ไหม
เฮ้ยกูใส่เกียร์ก่อน
ใส่งานอยู่แต่ว่าแต่ปฏิเสธต้องเฮ็ดบ่เป็นดอก
เอาไปชุดหลอกกันให้ยังเดียวเนี่ย
เอ้าทางพู้นก็
ไม่อยากออก
โอ๊ย
ทายมาแล้วไหนเด้อจ้ะ
<chuckles>
เอาปอบนี่ครับ
เดี๋ยวๆ ทางพู้นถ่ายบ่ได้อีหลีล่ะ
กู เอาของกูชุดกูโอ้ยขาดของกูขาดของกู
<coughs> โอ๊ ย
ความรุนแรงอีหลีว่ะโอ้
เดี๋ยว มันก็อยากใส่ของเขาอีหลีเดะเนาะ
มันบ่ยืดชุดก่อนเลย
ตอนนี้โอ้ยอย่าเปิดแม่สูเปิดทางแม่
ชุดว่ายน้ำน่ะ
เอาดักกูเลย
โอ้ยอย่าเปิดถอยาย
มันแต่เฮาแม่
ได้อิหยังกินคือบ่เอิ้นแหน่อยู่นี่
แต่เห็นหน้ามันอย่าเบิกกันเพราะแห้งแล้ว
เออชุดแต่ว่าอีกว่าใส่อีกบ้างล่ะ
<chuckles>
ได้กินข้าวแล้วติท่านน่ะ
คอยว่า
อื้อ
ไอ้ชุดแต่ว่าเบิ่งอีกเบิ่งอย่างไง
มืออื่นมันยายภาพ แม่คอยว่ามืออื่นมันยายภาพเอิ้นคอยแท้ๆเลย
วงเฮานี่มันม่วนเนี่ยวงเฮา
เออกูอยากไล่อีห่านี่ติ
ชุดหลัง
เอาถ้าพูดเป็นไง
มืออื่นขนาดนั่งใกล้ต้องเสือ
อืม
ก็พูดกับบ่ใครอันนี้ดอกมันคือ
คอยไปคุยส่วนโตแท้เลย
<laughs>
เด็กน้อยมันบ่
เออ
ปรับพฤติกรรมเลยมืออื่นเนาะเอิ้นเขาห้องดำเลยมืออื่นเนาะ
กล้ามาเล่นน้ำผู้ใหญ่แหม เขา ก็บ่กล้ามาเล่นน้ำ
ยังไง
โอ๊ย
ผู้ใหญ่ บัดนี้วงเฮาบัดนี้มันมีแต่ซุมรู้จักกันมันตั้
ห้องเย็นก็ว่าแน่
บ่
ง
วงเฮามีแต่ผู้สลึงเลย
อุ้ยพอ
เลยบ่ได้
หนูยังไงซะพอ
ถ้าเล่นกับพ่อพ่อ
อันบอกซื้อๆกันบ่ข่อยจังไรพอ
ต้องคอยว่าจะเรื่อง
เออถ้าเล่นกับพ่อ
ว่าแม่นมันมาเล่นน้ำกันคือจังเป็น
รักษาน้ำใจอีเบียร์ไปเนี่ย
โอ้ยนี่ว่าคนบ่ถือสากันแหม
มาเล่นน้ำกันม่วนเลยนะแม่
เหม็นนวลเนาะ
บ่ตักแจกได้กัน
หมองอื่นนี่ว่าเขาเจ้าอยู่ไผอยู่มันเด้อ
กูนี่จากกันลูก กูนี่จากกันลูก
ขาแล้วท่าน
<laughs> คือมาเป็นช่วงๆเนาะ
มาหัวหมวยกูแต่
ก็จะมาแย่งซีนแนว
จักสิเบิ่งไผดอก
เดี๋ยว
เออหยอกกันมันธรรมดาก็เลยพ่อกันโดน
ติ
กระยอกกระยอกกัน
มือเดียว
เข้าหลังอีกคนนะ โอ้ขี่กากเต็มอยู่ เฮ้ยเข้า
อือ
กูเห็นความแก้มเจ๊เจ๊
ขี่กากจะรวมใช้กันทั้งคุณเนาะ
อีเอาแหวแกมมีเวอร์ไป
อ้าพี่น้องสรุปแล้วพ่อใหญ่หลอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อวงหนึ่ง
นะ
เออ
เขาก็ตื่น
เด้อคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่
เออ
ตื่นเต้น
ละพี่น้อง เปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่คนก็ตื่นเต้น
เออมามื้อนี้ละ
มาบ่
เอาแก
พี่น้อง
มาซื่อๆบัดนี้
ลีลา
อุ้ยน้ำแข็งผู้ใด
มาแล้วลืมเอาหัวขึ้นเขาแหม
หอม
มึงหัวก็มึงหัว
เออ
ลืม
ก็
เออเอามา
หัวฤาษี
เอาให้
โหลดพอมันจะบ่ได้สั่งไหม
ขึ้นเขา
เรื่องอะไรเนี่ย
พี่เด้หัวน้ำพอดิ
เออพอดีล่ะเขาจะได้เอาขึ้นเล่นมื้อแลงนี่
พอดีล่ะ
หัวฤาษีใส่
มันจะบ่ได้สั่ง
ลองสี
เฮ็ดได้เขาจะได้ใส่
อ่ะพี่น้อง8 นาทีซ้ำนี่ละเด้อคอยคิดถึงดา
จังหวะ ลืมบอกจากกันลืมบอกให้เขา
เอา
แล้วพอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณและ
งานมึงทั้งพุ่น
เอาน้ำมาเอาพี่เด้อเถอะเด้อ
สวัสดีค่ะ
มันใส่คนละทาง โอ๊ย
เอา
ฤาษีอยู่ดิใส่ผมหน้ามา
เฮ้ย
ใส่น้ำ
คุณเด้อ
ผู้ใดเป็นฤาษี
เขาอยู่ยายแต่ผมหัวโอกกับพ่อแห้งแล้วเจ้านั่น
บอกว่ายาสีให้มันเปิด บอกปอบมัน
คือผ่าตัวละเนาะคือผ่าเดินทุดงไหม
อุ๊ย
ไปค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้คลิปหน้า
หลวงปีหลวงพ่อ
เฮ้ย
ข้างนั้น อีกแค่นี้เด็กก็ฤาษีเป็นรอย
ในคณะ แก้วนามา
เออ
ได้เตะใครพระฤาษีลงพระเจ้า
เป็นรอยๆมึงก็ไปกวนเขา
ก็ได้เตะใครพระเจ้าตา เป็นรอยทันที
<laughs>
นางแก้วนามาได้รับปีนิโตวิเศษจากพระเจ้าตาจากปีนิโตรับฟันปากพระฤาษีท่าน
<laughs>
มีแม่มึง
เออห่วง
ปรากฏขวาไว้เลยเด้ความอีนี่ตัวหยุด
<laughs> เอากระพากเนาะ <laughs>
ไปพาเขาฟันเขากันสิฟันเนาะปรากฏ
เออ
หยุด
ไปกล้าอยู่เห็นมาก็ได้
เออ
<laughs>
ได้อย่างหัวเลย
หยุดอย่าขยอดิ
เออ ถ้าคำ หยุด
<chuckles>
เออนั่นแหละเอ๊ะรอดเป็นดี
โอ
มา
ออกแล้วออกแล้ว
้ย
มันสิหาของคน
โอ้ไอ้ลูกพี่สวัสดีค่ะ
เบิ้งไป
ใส่แนวมาฝากเมียบ้าน
โอ้ยพ่อมันเปียกอะ
<laughs>
ว่ามึงนั่งดีไปได้เปียกอยู่น้ำโคตร
บ่กินน้ำดอก
แต่ยังไม่กินพอดีครับผม
อ๋อ
กิน
แล้วมาตั้งแต่นางแล้วโยนลงซื้ออย่าเป่า
นั่งด้วยกัน
เรากินหอดก็หมดแล้ว
แล้วโยนลงซื้อแม่
พอแล้ว
ที่หอดโทรหากัน
เรายองหย่อลง <chuckles>
เคยมา
หากันบ่อยๆ
ฟัง
ให้มันติดหัวบับบับ
รถกับเขาบ่ได้
แก้ม มึงเห็นนั่นบักกว้างกับบักกันนั่นหยอกกันไปกับ
เอาไปจอดไปเสร็จ จอดเลยหน่อย
เป็นหยังเป็นหยัง
บักเงาไปตะเบิง ไปหยอกให้กูเบิ้งไปหยอกให้แม่แก้มมึงได้ไปลาดไป
เดี๋ยว คอยสิหอบเสื้อผ้ามานี่เด้บัดนี้เขานั่งหม้องใดได้นะวะจักดา
นะ
กันนี่ล่ะอยู่นำกันกองกันเอเล่อยู่นี่ล่ะอันนี้ก็ยับไปหาแม่อีกก็ได้
นั่งแล้วพอหลอดเรียน
เอ๊ะกอดกันเรื่อยๆคือจะ
แม่
หือ
ปกติ
ขี่แล้วไหมเสีย
หนูบ่ได้ย้ายชุดหนีอยู่แล้ว
เอาเบียร์ใส่น้ำลูก
ฮะ
น้ำมาแม่
นั่นแม่นะนางเออ
ปลาคือเป็นตะขี้เป็นแค่บ้านอยู่เนี่ย
มาเฮาอยู่นำกันซ้ำนี่ล่ะเฮาอบอุ่นหน้า
มาแล้วหลอดคาเฟ่มาแล้ว
อีหลี
หนาว
อีหลี
เออ
แหย่กันอยู่แม่ก็อยู่ผู้เดียวหนึงดอก
ลงมาเยอะ
แม่บ่ต้องคิดยาก
เอาโอเคครับที่นี่เจอ
แม่บ่ต้องคิดยากหนูซักซุมื้ออยู่บ่ที่สุด
ใส่กองเก่าละสักก่อน
โอ้ติ <chuckles> นี่แหล้วกูคิดยากนำอีนี่แหล้ว <chuckles> มันเป่าแล้วมันสิมาหากู
เดี๋ยว ชดามุ่งกูดกูได้มือแรก
ต้องขึ้นอย่างเลยแม่มีสองตัวแล้วรับรองให้กิน
เมื่อ
แม่ <chuckles>
กินหนักกว่าเก่า
โอ้
ของห้างไร
ย
มันเป็นหยังดอก
บ่แม่นว่าเปลี่ยนกันซักแต่ละมื้อเด้
อย่างน้อยไอเอกเราก็มาอยู่แม่ไอเอกเรามาอยู่ขอยืมนาสีกับเราก็ได้
กระเป๋าอยู่ที่มาหนักเถอะ
<laughs>
รัตนบุรีมาไปเดี๋ยวพี่
จะไปได้ของวงสองไหมใส่อีก
มามา
อิหยังล่ะ
ชิม
ของเก่าจะปีมาบ่อผสมมาลุง
บ่อ้ายหนูกินข้าวอิ่มแล้ว
บ่แม่นดอก
ขอบคุณค่ะ
จำได้ยุ่น
ซุปเปอร์เก็ตอยู่หน้าบ้านแม่สาม
ทุกไปทะลุกับมือเนี่ย
เดี๋ยวๆอิหยังเกาะเวอร์
วงอันมัสดาท่าน
ชฎาบ้านมึงติเขาให้ใส่กัน มันเป็นอันนั้นคอตัวนั้น
กูจะใช้เหรียญผิดแม่กูจี
เฮ้ยใส่จังที
เออใครอยู่ล่ะผิด
มาเบิ่งใส่บ้าง
ใครอยู่ระดับแม่เรา
<laughs>
ห่างๆห่างๆกูเป็น
โอ้ย
เออโอ๊ยบ่แม่น
มโนราเนาะ
น้องนาลามาน้องนาจะสี่กูมั้ง
อุ้ยอย่ามามาโดนลาดเถอะ
มโนราสิรอบกองไฟได้แบบ
<laughs>
อย่าไปหารอบ กระโดดเข่าเลยให้มันแล้ว
จะไก่เดียวมัน
มโนรารอบกองไฟแม่งติว่าลูกเสียติ
มันว่าสิเสื้อสิ
อุ๊ยเอาตลกมาเล่นเรื่องนี้ก็ได้เดะ
โอ้ยรุ่นนี้ยังไปหา
มัน <laughs> เขาสิอันนี้แหม
เดินได้เดินได้เดิน
โอ้ยรุ่นนี้
อุ๊ย
ได้บ่ล่ำกับมูล
ยังไปหาดี
อีหลีกำลังม่วนเลย
ปีใดปีอะไรกับมโนรานี่แหละกูถือว่ายังโตได้ที่กันกับยักษ์ ตีปีกตีหางมันสู้โตแล้วขึ้นไปเลย
บ่บัดมึงเล่นแหมบัดมึงเล่นอยู่ข้างล่างคือหัวแท้ บ่ต้องมีสคริปต์มึงเล่นหมอลำจำจาไปโลด
แต่ปีกันว่าได้เป็นมโนราน้ำเขา
มันเนี่ยว่ามันว่าลาดที่ไม่ปีมันเนี่ยเจ้าช่อดากแหมช่อเงียบดากนะ
<laughs> เบิ่งมันเต้นแหน่
ช่อเงียบดาก
มันต้องให้โคตรเป็นผู้ปู
มันหัวหรือว่าหัวเนี่ย
หัวยังคือขอความเข่าจ้ะ
มันนอนละดาวตุ้ม
ตอนนี้มันรักกำลังจะหลอกกองไฟ
พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องนางหลามโนราดาบออกจุ่ม
แม่ แม่มันนอนละดาวออกตุ้มแม่
ไอ้คนสร้างนะ
เอาไหมเบอร์เบอร์เอาไหมเบอร์
เอาหางซุกไปก่อนนะ
เออ
เออเออเออ
ปฏิรอบกองไฟดึงหางออกมาเลย
เออ เออดาวออกตุ้มแม่โชว์ดาวออกตุ้ม
<laughs>
มาเบิ่งนุ่งนางหลามโนราดาบ
ที่แรกอันเนี้ยก็นะ ห้ามบ่มาอันใดบัดนี้พอเห็นแล้วเห็นดากข้าม
เอาผ่านมือพระ
โอ
ก็อยากได้แล้วสิ้แม่
ยแกน
เออ
ยัดเยียดให้พระเอกพระเอกก็บ่เอาสิแม่เนาะ
ฝากคนมีศีลเนาะสิวะ
เออเอออีหลี
แต่อยาก
ภาคเอาหอดตุ้มกู
อุ๊ยอีหลีเลยเนาะ
เออยายจะไปเล่นแม่พ่อแต่อันถ้ามันของจะได้แล้วบัดนี้มันเห็นดักจะออกตุ้มมันไปพระเอกพระเอกก็บ่เอาแม่ตั้งคนตั้งอยู่ให้กันแหม่แต่อยากหัวเนาะ
ในคณะข้างนั้นนะมโนราได้ถอดปีกถอดหางแล้วกระโดดเข้ากองไฟโดดเข้ากองไฟ
เออ
อะไรเรื่องไม่อะไรบ้าง
แล้วก็ได้ตายไปเป็นดาวลูกไก่ทันที
<laughs> เออโย่งไปเป็นหยัง
อีหลีเป็นตะ
บ่เดี๋ยว
เออเป็น
เล่นเด้
คุยกันเรื่อย
ตาเล่นจน
หลังนี่ตุ้มหอยขั้นเลย
อีหลี น้องมันนอน เล่นน้ำไหลตรงไฟข้ามขึ้นดังไหมเออ
มันมาตุ้มหอยคัน ไข่มโนรา
<laughs>
ไอ้แม่งอยู่หลัง
มโนราออกลูกกินไข่
เอามาเรียนตีหัวนี่
อีหลี
เออ
เจ้าก็เฮ็ดจังซั่นใจละยายอันยังก่อนนะเฮ็ดไม่เบิ่ง
ตีสนะตีคนเดียวแต่เรียนสิเลยคนนี้เลย
ผู้ใดโทรมาวะ
แม่ก็ว่ามัน
เรียนมาทำทำ
นั่งอันแม่งงแงงถึงน้ำฮ้อนแม่ไม่เยอะ
นั่งมาลงนั่งลา
ใช้ละไปฉีโทษมาเลย
ไป
ไปฉีโทษกับพาน
อันนั้นเด้
ไม่อะไรมันเลย
แอดเด้แอดดี
ที่ต้นไม่แหลมเลย
นายพานสิ
พี่สามมันเป็นตะนอนบ่นั่น
นายพานไปเห็นมโนรากำลังสิลงอ่างสาโนดาบ
เดี๋ยวไม่ใช่สาม
เอาจะมานัดคลอง
อุ้ยฝนอยากลอง ไม่ใช่สามมันเป็นตะนอนบ่
เป็นตอน
จะมานัดเอาบ่วงมาคล้องปกติ
เขาบอกมีพันบุญพันบอด
ปกติฟ้อนไปเอาคล้องแต่เป็นพาน
อุ้ยแม่ มันคือเลิศแท้แม่
วันก็จะไปหาอีก
อิหยังล่ะ
ไปในสิห้องกัน
เฮ้ยเขาได้ฟูบนอนแบบอย่างนี้ดิ
ปานไหนสิคล้องก่อน
เอาเสียงเอามึงของเอารถ
ไม่อย่างว่าไม่เห็นอย่างวะ
เอาขึ้นเลิศ
แม่มันคือเลิศแท้
บัดนี้ก็
แล้วเขาจะพูดน้องเลย
ยืนยันปากอีเวอร์บัดนี้
คล้องเลยดิ
ในเลียงมันนี่
เอาคล้องมาซะกูบ่คล้องเลย
ในเลียงนี่เจ้าต้องคล้องคอย
เอาเสียง
เธอบ่มีหมองเก็บแม่
ของเอารถไปนะ
บ่จะได้กูก็บ่คล้องเลย
บ๊ายบาย
คล้องแล้วคอยสิได้ฟื้นเด้
ไปแล้ว
คือว่าอันแหวะเอาแหมาวานเอาเลย
ว่าจะพูดหา อย่างนี้ก็เป็นไปรถ
โอ้เป็นจะได้กูก็บ่คล้องเลย
เอา จะหาเอาแหวานด้วยคือไม่มีไอ้พวงปีนั่น นอนเอาแหวานไม่ได้เก๋ออกได้
บอนมาโนล่ากับสีเดบ้าน
ไป
เขาบอกให้เอาอันบ่วงมาคล้องมึงเอาแหมาวานแม่มึงหยังโอ๊ยมึงกับเบิ่งสารลูกมึงแน่บ่วงอะไรเอาอยู่หนูคือบ่ว่า
เออ เออ
เออ
จะได้ไปนอนนี่อยู่ให้เกียรติกูจะ ผมใช้ทั้งเกียรติเอาแหวาน
มโนราแม่เจเดจะมาขึ้นนกเขาผี
เออ
แดงหนากัน
มึงกับเบิ่งสารลูกมึงแน่บ่วงอันใดเอาอยู่หนู
เปิดกระดาษเปียก
แล้วก็จะเป็นตัวเอกเอง
แดงหนามันเนี่ยขนเอาขนมาติดน้ำโตนะขนไก่มาติดน้ำโตคือจะไก่เป็นขี้ยันเนี่ย
ถ้ากินตะแท้
โอ้ไก่เป็นหาไก่อิหยังเป็นฉี่
บอกเป็นตั้งว่าอยากใครเนาะ
จะเปลี่ยนเก่า
ว่าแม่นหมา
ขนมาติด
ใจหาบ่เป็นตาอยาก
มันก็ไม่ลงของเนี่ย
<laughs> ไก่เป็นฉี่ยัน
ว่าเป็นตาตายก่อนหา
<laughs>
นี่สนุกกันเลยไม่ได้เลยแล้วก็นี่สนุกกัน
มันนี่บ่บินเด้นะมันบ่ไล่นี่บ่บิน
เออ ปีกน่ะไปเอาปีกเขาก็ได้นั่น
เขาแก้ใส่ตู้แลกออกไปนะเขาแก้ใส่
แล้วก็เปิดฟ้าออก
มันก็จะยืนแลกทายย่อมเสีย
เออเออ
มันนี่แก้ไปแก้ไปเบรกตกตุ้มลง
เขาเบรกกระทันหันมันโตพัวลงมา
<laughs>
เอาคืออยู่
เป็นระยะ
คืออยู่
เอาอีหลีอีหลีอีหลี
มโนราปิ่งไข่นี่ล่ะ
เออพอแต่มาถึง
มโนราไข่แปด
พอแต่มาถึงแล้วสารหลวงอนุดาเอ๊ะ
มันจะกันเล่นได้ไหมก่อนแม่เห็นนักดนตรีเขาเล่นแล้ว
7 วันที่ 8 วันที่มโนราเอง เอ๊ะจะมีหัวบ่วงมาคล้องมาเนาะ
ตอนนั้น
โอ้บอกว่าเขาเจียวบ่วง
อันตะเกาคือมีเจ็ดโต อันมโนราลืมเบิดหกโตเหลือแต่มโนราผู้เดียวนี่ละ อันทุกเจ็ดโตนึงไปสายตายหมดแล้วเดี๋ยว
แล้วก็จะเป็นโก๊กใหม่
เป็นโรคไข้หวัดโรคตายหมด
<laughs>
นั่น
ก็ยังว่าเอาแหวานแล้วก็เอาขวดเดียวขึ้นโดนกลุ่มนี่แหละ
แม่น
มื้อนี้มโนราก็ถอดปีกถอดหางดอกมื้อนี้ไปหาคนฉีกกันยำมาซีเป็นก็มื้อกัน
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ